โอเค ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Roblox นะฮะ ก็มาใน map ผีเหมือนเดิมฮะ ไม่รู้จะเล่น map อะไรก็มาเล่น map ผีนะฮะ แล้วก็ ผมก็เลยก็ชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะฮะ รอบนี้นี่ผมไม่ได้เป็น
มาซวยใช่ไหม
<laughs> พามาซวย รอบนี้ไม่ได้เป็นหัวเบคอนแล้วฮะ เพราะว่าไปเปลี่ยนตัวมาใหม่ แต่อันนี้ยังเป็นหัวเบคอนเพราะว่าเพิ่งเล่นไง
มึงไม่บอกกูอะ
<laughs> เพิ่งเล่นไง <laughs> เปลี่ยนไม่เป็น ก็ map นี้นี่เป็น map ที่น่ากลัวฮะ ดูจากหน้าตาผีก็รู้แล้ว <laughs> ดูจากหน้าตาผีนี่นี่มันผีกระสือชัดๆเลยนะ โอ้โห คือเมื่อกี้ลองเล่นมาแล้วรอบนึงครับเพื่อทำความเข้าใจกับระบบ
กระสือว่ะ
<laughs> เพื่อทำความเข้าใจกับระบบเป็นอะไรที่แบบหลอนมากนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่มันจะเริ่มเล่นให้เดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับระบบแล้วกัน ก็อันนี้จะเป็น market นะ เป็นเกี่ยวกับเสียงกรี๊ดของเราอ่ะ ส่วนอันนี้นะฮะเป็นเสียงที่เรามีอยู่แล้วนะไออันเนี้ยเป็นกระเป๋า ยัง ไม่ทันได้เล่นเลยอ๋อเราเป็นอ๋อเป็น
Survivor Victory
survivor เราเป็น survivor ฮะ เป็นผู้รอดชีวิต ยังไม่ทันได้แนะนำระบบเลย
เป็นผี ไม่ต้องแนะนำว่า
<laughs> โอ้โห ให้ตายเหอะ
เล่นเลยสัตว์
มาเล่นเลยก็เล่นเลยมา เอาเสียงกรี๊ดทำเอ้ยยังไม่ได้เล่นนี่หว่าเหลือเวลาอยู่ ฮะอย่าเปลี่ยนเสียงฮะ อันนี้เป็นเสียงที่ผมมีนะฮะ <laughs> ดูแต่ละเสียง โอ้โห ต้าเดี๋ยวให้ดูเลยว่าเสียงแต่ละเสียงที่ใส่เนี่ยโคตรหลอนจริงๆอ่ะ
เป็นไง
อันเพื่อนผมก็ชื่อต้าเหมือนกันนะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเรียกชื่อตัวเอง เดี๋ยว <laughs> เปลี่ยนเสียงก่อน โอ้โหเสียงผู้ชาย
ดูชุดอะดูไง
เออ เอาเสียงนี้แหละเนี่ย นี่ฮะมันจะมีให้เลือกนะฮะว่าเราจะใส่เกี่ยวอะไรนะฮะ ผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรวะ Audio Player นะฮะ ผมซื้ออะไรเดี๋ยววะ ไม่ลงไม่ซื้อหรอก <laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรดีกว่า อันนี้ อ๋อ เป็นเสียง อ๋อ อันนี้เป็นเสียงตอนเราเวลาเราจะกดแบบเรียกคนอื่นนะฮะ คือง่ายๆเรียกผีนั่นแหละ
เรียกผีเรียกคนวะ
<laughs> เรียกผีนั่นแหละ อันนี้เป็นอ๋อนี่ไงฮะ
มันมีเสียงนี้ไหมต้า15 บาทในตัว
ไม่ มันจะมีของฟรีอยู่ หรือไม่แน่ก็ลองไปดูของ
ไม่เอา
<laughs> มีเสียงนี้ด้วยเหรอ โอ้โห ให้ตายเหอะ โอ้โห แต่ละเสียงนี่มันเยอะจริงๆว่ะต้าลองไปดูเลย ลองไปกด test ดูดิ มันมีให้ test อยู่อะ ตอนนี้เหลือ 25 วิฮะ ผมต้องดูให้ครบทุกอย่าง อันนี้เป็นเสียงเรียกฮะ อุ๊ย ไฟดับแล้ว เดี๋ยว
โคตรดัง ลั่นบ้านอะ
ตาได้ยิน ตาได้ยินไหม
เสียงแหละ
ฮะ
เสียงแหละ
<laughs> เดี๋ยวคลิปลงเดี๋ยวก็รู้เสียงเมื่อกี้ <laughs> งงเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ใน map น้ำแข็งว่ะ คือ map นี้เลย <laughs> ผมลืมบอกชื่อ map นี่ว่ะโอ้โห ให้ตายเหอะ
แบบชื่อ Open Beta
ไม่ใช่แล้วเว้ย นั่นมันเบต้าเฉย <laughs> map มันเป็นมันชื่อว่านี่ฮะมันชื่อว่า before to dawn นะฮะคือแบบก่อนรุ่งสางนั่นแหละฮะ <laughs> ก็ถ้าใครเคยดู Until Dawn ก็คล้ายๆเกมแบบนั้นนั่นแหละฮะ คือเราต้องรอดชีวิตก่อนที่ มันจะตอนจะก่อนที่แบบ เราต้องรอดชีวิตนะฮะก่อนตายเฮ้ยก่อนอะไรวะ <laughs> อธิบายดิ อธิบายแทนดิ
จะอธิบายยังไงไอ้สัส
<laughs> ต้องรอดชีวิตก่อนแบบก่อนจะตอนเช้านะฮะห้ามตายก่อน เอ้ยขี้เกียจอธิบายแล้วแหละ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายว่าอะไรแต่ตอนนี้นี่มัน ขำไม่ออกแล้วอะ ขำไม่ออกแล้วอะ โคตรหลอนนะ คือทำเฮ้ยเจอบ้านรถแอบดีครับอย่างนี้เฮ้ย
บ้านรถ
เฮ้ย
มันอยู่แถวๆนั้นดูดีตา
เฮ้ย เฮ้ยมันแอบอยู่ใต้ในตู้ล็อกเกอร์ได้ด้วย เฮ้ยสุดยอดว่ะ คือเกมนี้นะมัน สามารถแอบ
แอบไปแอบไปก็เท่านั้นแหละ
มันหลอกได้ด้วยเหรอถ้าแอบอะ นั่นไงพีรพัฒน์มันขึ้นชื่อแล้วเนี่ย ชื่อเพื่อนผมนะฮะไอพีรพัฒน์เนี่ย
นะกูตายแล้วตั้งนานแล้วนะ
มันเพิ่งขึ้นเนี่ย ให้ตายเหอะเหลืออีก4 ชั่วโมงฮะก่อนรุ่งสาง โอ้โหผมแอบอ
อยู่ในเดต้า
ยู่ในตู้ล็อกเกอร์ อยู่ในรถบ้านเนี่ย
ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ไหนอะ
ล็อกเกอร์ในรถบ้านมันจะเป็นแคมป์อ่ะ
รถบ้านมันอยู่แถวนั้นพอดี
เอาผีเหรอ
เออ
งั้นแอบก่อนละกัน <laughs> บอกด้วยมันอยู่ไหนอะเดี๋ยวตอนนี้แอบก่อน
รู้สึกว่า
ไม่อยากเฮ้ย
เราคิด
ได้ยินเสียงอะไรวะ
เฮ้ยตา ตาตา
ฮะ
รู้สึกว่าเราคิดโกงกันไปไหนวะบอกว่าผีอยู่ไหนอะ
เฮ้ย <laughs> บอกกันดีแล้วตอนนี้เสียวหลังอยู่เนี่ย <laughs> คือเกมนี้นะเดี๋ยวอธิบายแป๊บนึงเกมนี้มันสามารถแอบอยู่ในอะไรหลายๆอย่างได้นะเช่นล็อกเกอร์แล้วมันก็แอบอยู่ใต้เตียงได้ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าแอบอยู่ในไหนได้มั่งนะฮะแต่น่าจะแอบไอ
เอ้าทำไม
อันที่ควรจะแอบได้
ถึงไม่ฆ่ากันสักทีวะ เห็นมันเดินไล่กันอยู่ตั้งนานแล้วนะ
ฮะ ผีอะเหรอ
เออไล่คนเดินตั้งนานแล้วไม่เห็นฆ่าเลย
ผีมันน่าจะนี้แน่เลยเนี่ยผีมันน่าจะแกล้งคนแน่เลยเนี่ย โอ้โห
เดินตามหลังตลอดเลยนะ
เดี๋ยวผมออกไปก่อนแล้วกัน ไปฮะไป โอ้ยจริงๆมันเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะเป็นอะไรที่แบบสมจริงสุดละ
เสียวมาก
ถ้าลองแบบคุณดูอ่ะ
เฮ้ยตาระวังคนหนึ่งนะมันตามหาผีโอ้ยตายละ
ฮะ
คนหนึ่งมันจะบอกผีรู้อ่ะ
เอาจริงดิ
คนหนึ่งเป็นเพื่อนผีอ่ะ
นี่ไงเจอคนแล้ว เย้
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เจอ3 คนเลยเป็นไอ้ผู้ชาย
อยู่ในรถหรือว่าอะไร
อยู่ในบ้านอยู่ในแคมป์เลยอ่ะไม่ใช่อยู่มันอยู่ที่เดียวกับรถนั่นแหละ
เฮ้ยผีอยู่ข้างนอกไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมาผี <laughs> โอ้โห มาเพิ่งมาบอกอะไรตอนนี้
อยู่บ้านไหน
<laughs> โอ้โหไม่น่าเลยรู้อย่างนี้น่าจะแอบอยู่ใต้ล็อกเกอร์ โอ้โห
มันมีผู้หญิงเพื่อนมัน เห็นไหม
ฮะ
ผู้หญิงเป็นเพื่อนมัน
โอ้โห แม่แต่เราก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก <laughs> พวกเองก็บอกเราอยู่ดี <laughs> ให้ตายเหอะนี่ฮะ ผมรอดชีวิตตอนไหนเนี่ยมันจะมีชื่อผมไหมเนี่ย นี่ฮะผม อ๋อผม3 ชั่วโมงก่อนรุ่งสางฮะ ใช้ได้ใช้ได้
แก
จบแล้ว <laughs> ตายกันหมดแล้ว โอ้โหตายกันทั้งแก๊งโอ้โหแล้วดูตัวเองอะดูอะ โดนไม้จิ้มอยู่เนี่ย
ไหน
<laughs> โดนไม้จิ้มอยู่นะ
จะเป็นผีบ้าง
เอออย่าเป็นอย่าเป็นเออเป็นอะดีแต่อย่าหลอกเราละกัน
ไม่หลอกมันก็ไม่ชนะดิ
<laughs> เอออยากลองชนะไง โอ้โหเพิ่มตังค์เพิ่มแล้วต้าตังค์เพิ่มยังตอนนี้เป็น165ละ
อ๋อ
<laughs> มากลับมาต่อกันนะฮะตอนนี้ก็รอ อานามาละไอหัวเหลืองมาละ <laughs> ทุกตอน
ทำไมกูยังอยู่หน้านี้อยู่เลย
อะไรนะ
ยังอยู่หน้ากลมๆอะไร
รอมันโหลดแมปไงนี่ไงโอ้โหตายทุกคนโอ้โห
โอมาละมาละ
เฮ้ยมีดาร์คเวเดอร์ด้วย <laughs> มีดาร์คเวเดอร์ด้วยโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย
ถ้าเจอแบบนี้ ไม่กลัวละ
<laughs>
ไปดูนี่ดิค่ะดาบคาตาน่าสองอันคล้ายๆแบบ
เออเท่อะเดี๋ยวสงสัยต้องจริงจังแล้วว่ะต้าเตรียมเติมกันไหม
ไม่เอา
<laughs> เตรียมเติมดีไหม
กูกลัว
เฮ้ยนี่ไงเลือก ability อีกแล้ว อย่าไปเปิดไฟค้างเหมือนกันเหมือนกัน
หน้าจอดำ
หน้าจอดำเหมือนกันโหลดแมปอยู่มั้ง น่ะมาละมาละมาละเฮ้ยต้าใช่ไหมน่ะใช่ต้าไหมน่ะ
น่าใช่ เดี๋ยวหน้าจอดำอยู่
เฮ้ยต้าแน่เลยเนี่ย <laughs> ไอหัวเหลืองไอหัวเหลือง เจอกันสักที <laughs> ไอหัวเหลืองเจอแล้วตามมาเลยหัวเหลือง
ไป
เดี๋ยวพี่ปกป้องเองน้อง
จริง
เออมามามาเฮ้ย เสียงอะไรวะ
ชัวร์ป้าบ
เสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โดดเข้ามาดู อะไรวะเนี่ยสุสานว่ะต้าเปิดไฟคนเดียวพอมาเราจะได้วิ่งหนีทันไง <laughs> ต้าเปิด
เป็นตัวใครตัวมันใช่ไหม
เออจะได้ตัวใครตัวมันเอาแล้วเองปิดทำไมวะ
โดดเข้าโดดออกทำไม
บอกให้เปิดคนเดียวบอกให้เองกับเปิดคนเดียว <laughs> เราจะปิด
เปิด
<laughs> ตามมาตามมาตามแสงไฟมาเลย อุ้ยทำไมสุสานมันอันนี้จังวะหาทางแอบอยู่เนี่ย อันนี้ด่านใหม่ใช่ไหมนะด่านถนนเนี่ย อุ้ยผีโอ้โห
ไม่นานมาด้วยเลย
โอ้โห อะไรวะ ตกใจหมดเลย
ไม่น่ามาด้วยเลย
โอ้โห
ไม่น่ามาด้วยเลย
ตายด้วย โอ้โห ตายสองคนพร้อม ตายสองคนพร้อม เมื่อกี้เห็นหน้าเอเลี่ยนไหม
เห็น
มันมีเอเลี่ยนด้วยเว้ย
ภาพเห็น
เฮ้ยลองดู โอ้โห มีเอเลี่ยนด้วยเว้ย เฮ้ย อยากเป็นว่ะ โคตรเท่เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ใช่
เข้าท่าว่ะ แน่เห็นไหมบอกแล้วจะปกป้องเอง ตายก่อนเลยเนี่ย เห็นไหม แน่พระเอกสุดๆ
มึง ตายก่อน มาปุ๊บตายสองเลยอุบาทมาก
ให้ตายเหอะ เอเลี่ยนมันจะเดินค้างทำไมวะ ปิงขึ้น ปิงขึ้นจัด เดินค้างอยู่เนี่ย โอ้โห มีบ้านหลายหลังเลยว่ะ ต้า
อ้าวบ้านเปิดได้ด้วย
เออ เฮ้ย สุดยอดอ่ะ เฮ้ย ต่อไปเราไปด้วยกัน เอ้า เฮ้ย มันหลอกคนในตู้ล็อกเกอร์ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ เมื่อกี้มันหลอกคนในตู้ล็อกเกอร์ได้ แต่ว่ามันไม่มีคนไง อ๋อ ถ้ามันมีคนมันจะหลอกได้ เฮ้ย มันมี item ไม่เก็บด้วยว่ะต้า
ยังไง
มันจะเป็น ลอง เดี๋ยวรอให้มันเดินลงไปข้างล่างแล้วกัน มันจะมีคล้าย item เรืองแสงอะ นี่ไง ตายแล้วคนนึง แอบอยู่หลังกล้อง
คิดว่าเนียน
เออ คิดว่าเนียน เนี่ยเห็นไหม item อะ แสงเรืองแสงอะเออ
ไม่เห็นอะไรนะ
นั่นแหละ
ใช่มีดป่ะฟันคอผีแล้ว
แม่มันคล้ายๆเป็นบล็อกอะไรสักอย่างอะ มัน
อ๋อ
ไม่งั้นมันคงไม่บอกว่า มันคงไม่สอนหรอกว่าปุ่มกดมันสามารถเก็บของได้
อ๋อ
ตัว E อะ ปุ่ม F มันจะนั่นไงเจออีกคนละ
แม่งไปสองคน
<laughs> เจออีกคนละ
อีกแล้ว
<laughs> โดนอีกคนละ
คิดว่าเนียน
เออ เดี๋ยวต่อไปเรา เดี๋ยวเราแยกทางกันดีไหม
แยกทางตายเหมือนเดิม
<laughs> แยกทาง มันน่าจะเนียนกว่า เออ อยู่ เออ เขาบอกว่าอยู่คนเดียวหัวหายใช่ไหม
เออ
สองคน สองคน
สองคนตายอย่างเมื่อกี้
<laughs> ไม่ สองคนเพื่อนตายไง
ตายแค้น
<laughs> ตายจริงๆ ให้ตายเหอะ
ตาย
ให้ตายก็ตายเลยเนี่ย
ป้าอยู่ใครวะหัวดำดำ
ไม่ดำเว้ย สีน้ำตาล
ไม่
ดำตรงไหน
เห็นเอเลี่ยนไงเฮ้ยตัวอะไรวะกำลังพูดเลย
<laughs> เออ เอาจบแล้ว ไอเอเลี่ยนฆ่าไม่ครบทุกคน
เรานอนตายทั้งคู่อะ
ดูท่านอน <laughs> โอ้โห มันมีผีกี่แบบวะเนี่ย จากที่เจอมีผีกระสือ เอเลี่ยน ดาร์คเวเดอร์ แล้วก็ผีกองกอย
เอเลี่ยน
เฮ้ย ไม่ใช่ผีกองกอยเดี๋ยวมันผีน้อยแคทเปอร์อ่ะ
กระดูก
เออ จำชื่อได้แล้ว
อ๋อ
ไอผีน้อยแคทเปอร์อะ ที่เจอรอบแรกอะ <laughs> รอบแรกนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะนั่นเป็นการทดสอบระบบเฉยๆ
ทดสอบแล้วกูตายคนแรกด้วย
<laughs> แหน่เราแบบ เรารอดอะเอาไงล่ะรอดคนสุดท้ายด้วย เทพขนาดไหน
แม่งเสือกรอด โชคมึงช่วยเฉยๆนะต้า
ไม่ช่วยเว้ยเขาอยู่ที่ฝีมือ
แล้วตาเมื่อกี้ล่ะคืออะไร
เมื่อกี้เขาเรียกว่าแบบความบังเอิญเจอผีด้วยบังเอิญ ผีนี่มันไปอยู่ปั๊มน้ำมันงงเลย
ไม่มันอยู่สถานีตำรวจ
เมื่อกี้นึกว่าปั๊มน้ำมันนะ <laughs> อยู่กับผู้หญิงนี่แหละสุดยอดสุดแล้ว เฮ้ยมันเป็นด่านที่คล้ายแบบ แคปซูลอะไรต่างๆอ่ะเป็นอวกาศอ่ะดาร์ธเวเดอร์ปะวะอวกาศแบบนี้ เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์
ช่างแม่งช่างผีก่อนเอาตัวรอดไปก่อน
<laughs> อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
ไม่รู้
เอาไม่รู้เฉย
พลังงาน
เหมือนกันว่าอยู่ในห้องแคปซูลอ่ะ ต้าเวลาพูดอ่ะเรารู้ trick แล้วเวลาต้าพูดใกล้ไมค์อ่ะมันจะได้ยินเสียงดังกว่านะจากที่ดูอ่ะ
อ๋อ
นั่นเสียงโคตรดังเลยนะ
อ๋อ ไม่หรอ
<laughs> โคตรดังอ่ะ เฮ้ยทำไมในห้องนี้มันไปไหนไม่ได้เลยวะ อ๋อนี่ไงทางไปต่อแต่ไม่ไปจะดีกว่าไหมวะนะ <laughs> เฮ้ยห้องอะไรวะสีแดงๆห้องลูกบอล เฮ้ยมืดว่ะ เฮ้ยเสียงผีได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงผีแล้วไม่เอาแล้วหนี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 เฮ้ยผีมาผีอ้าวไม่ใช่ผีนี่ว่ะ โอ้โหทำไมหน้าตามันหล่อเหลาจังเลยไอ้นี่ เฮ้ยเสียงใครอ๋อเสียงตะโกนของมัน <laughs> เราเอามั่งเราเอามั่ง เราเอามั่ง แต่เสียงมันนี่มันเป็นพวกแบบชาวล็อกชัดๆเลยนี่หว่าเมื่อกี้ เสียงโคตรใหญ่ ไม่มีหรอกเนาะเอ้ยไม่มีหรอกเพื่อนตามเรามาเฮ้ย นั่นมันถือ โอ้โหไฟมันเท่มากฮะ
ตาตา
เอาเจอแล้วเจอกันแล้วลองไปดูไฟมันอะลองตามมาลองตามมา ลองตามมาลองตามมาลองไปดูไฟเนี่ย <laughs> ไฟมันเป็นลูกกระตาอะเห็นไหม เห็นไฟมันไหม คล้ายๆเป็นถังเอ้ยไม่ใช่ถังลูกกระตาเด้อมันเป็นคล้ายๆหัวคนอะ <laughs> เห็นใช่ไหม เอาเสียงไม้หายละ <laughs> เอาไม่หายละ
อะไร
เฮ้ยพูดใกล้ๆไม้ดี ตูนี้ปวดหลังเนี่ย
เอ้ากูวาง
ตูนี้ปวดหลังกว่าเยอะเลยเนี่ยบอกเลย เฮ้ยเราไปไหนดีวะ
กล่องแหละ กล่องแหละ
ไม่รู้วะแอบได้ปะเฮ้ยนี่ไงเก็บของดิ
เก็บไหม
อ๋อ กด E กด E เปิดอินฟราเรดได้กด E
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยเราเจออีกกล่องนึง
อ๋อกด E เปิดอินฟราเรดต้า นั่นไง ต้าลองกด E ดิ เห็น
ไม่ได้เก็บ item ไง
ไม่ต้องอ๋อต้องเก็บ item ด้วยเหรอ
ใช่
ต้าลองกด E ดิลองกด E ดิ ลองกด E ดู
เหี้ยเลย
อ๋อยังไม่เก็บนี่หว่าของเรา
น้ำมันหน่อย
เก็บแล้วเลยก็มีอินฟราเรดต้าปิดไฟเลยเดี๋ยวเอ้ยไม่ต้องปิด <laughs> เดี๋ยวต้ามองไม่เห็นนี่หว่าเออแต่เรามองเห็นนะ เรามีอินฟราเรดอยู่ สุดยอดจริงๆว่ะจะไปไหนอันนี้ห้องนี้เรามาแล้วไม่ต้องมา
เอาของ
วิ่งได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครหัวเราะ <laughs> หัวเราะบ้างหัวเราะบ้าง <laughs> ทำไมมันเป็นเสียงผู้หญิงวะลืมตั้งแน่เลยเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เอ้า <laughs> นอนเฉย เฮ้ยอย่างเงียบดิต้า
อะไร
เงียบจังเลยพูดมึงดิ ไอตัวพวกเอ้ยผีมาผีมาแล้วโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไอผีนี่ดีว่า โอ้โห ไอผีอันนี้ดีว่าไอผีเขาเรียกว่าอะไรวะไอผีที่มันเป็นกรงเล็บอะ
อะไรวะ
เฮ้ยจำชื่อไม่ได้ว่ะไอผีตัวเนี้ย ผีอะไรวะจำชื่อแป๊บนึง <laughs> จำไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้โหอย่าไปดูผีแป๊บนึง ต้าเคยเห็นไหมที่มันจะเป็นคล้ายๆแบบ ไอ้ฆาตกรโหดที่มันหน้าแบบจะเละๆอ่ะ
เฟดดี้
เออเฟดดี้เออผีเฟดดี้อ่ะเออนี่แหละ
เฟดดี้กูเกิล
เออนี่แหละแหละ ไอ้เฟดดี้จริงๆด้วย